ไม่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 โอ้โหโอ้โหเด็ดสุดกว่านี้ <laughs> มันจะออกได้ไหมลูกมันจะติดเหลืองไหมลูก มันจะติดเหลืองไหมลูก อ่า เอาว่าไงลูกชื่ออะไรลูกชื่ออะไรทางนี้ทางนี้ลูกนี่ลูก
น้องปูเป้นะคะ
โอ้คนนี้เด็ดจริงตัวนี้เด็ดจริง เอาฝากงานลูกฝากงานฝากงานฝากงานลูก
ฝากงานด้วยนะคะ อาร์ เอ็ม Dance นะคะ
เอา เอ็ม Dance
พี Dance ค่ะ
โอ้โหเด็ด
นะคะ
เด็ดมากยิ่งคนนี้ดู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 โอ้โหมันจะติดเหลืองไหมลูกจะติดเหลืองไหมลูกมันจะออกได้ไหมลูกโอเคโอเคขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ วันนี้เล่นดนตรีใกล้ๆครับที่ทับมาวันนี้เล่นกับอ่าวงนิลมังกรนะครับผมเดี๋ยวรอติดตามชมตอนนี้กำลังจะไปที่ งานนัดกันไว้ว่า ไปถึงงานก่อนห้าโมงแต่ตอนนี้เพิ่งออกจากบ้านห้าโมงช้านิดนึงนะครับแต่คงไม่ถึงแหละเจอกันอ่าเหมือนเดิมครับแม่ขับรถ ใกล้ๆใกล้ๆใกล้ๆแป๊บเดียวแป๊บเดียวครับเจอกันครับ น่าจะใกล้ถึงแล้วเพราะ location บอกอยู่แถวนี้ขวามือ อ๋อ ตรงไหนหนอ เลี้ยวเข้านี่เออนี่เข้าเนี่ยเออมีโต๊ะน่าจะใช่ละ กี่เลี้ยวเข้าไปเลย กี่มาถึงแล้วเวทีอยู่ตรงนี้ตรงไปก่อนตรงไปก่อนแม่ขับตรงไปก่อน แล้วค่อยบอกเขาว่านักดนตรีขอเอาเครื่องดนตรีลงก่อนนะครับอะไรเงี้ยค่อยว่ากัน กี่นั่นไงทีมงานอยู่บนเวที โอเคครับ โอเคครับกำลัง sound check พอดีไป แล้วขนของขึ้นเวที ในเวทีครับถึงแล้ว sound check เตรียมความพร้อมต่างๆตั้งคีย์บอร์ด ครับทีมงานสวัสดีครับพี่ไม้มาถึงนานยัง
มาถึงแต่สองโมงครับ
แต่บ่ายสอง มาอยู่ไกลมาถึงก่อนอยู่แค่นี้เพิ่งมาถึงมาสาย ครับสวัสดีครับ sound check ไปเพลงเดียวแขกติดใจอยากนี่ต่อ ฮะ อะไรนะ เอาอันนี้เป็นคอนเทนต์คอนเทนต์ถ่ายเรียวๆทั่วๆไป โอเคไปไป sound sound check เพลงเดียวแขกติดใจ อยากเอาต่อแล้ว แขกติดใจเอาต่อแล้ว
ว่าพ่อจะมารอดเองด้วย
นักร้องมีเสน่ห์อะไรเนี่ย sound check เพลงเดียวแขกติดใจใหญ่ไม่ยอมไม่ ติดใจใหญ่
ไม่ได้เลยนะคะ
ไม่ได้เลย เล่นประมาณกี่โมงครับกี่ทุ่มกี่ทุ่มครับพี่ไม้ พี่ไม้เล่นประมาณกี่ทุ่มเนี่ย หนึ่งทุ่มนะโอเคเดี๋ยวหนึ่งทุ่มเจอกันครับเดี๋ยวมีไลฟ์สดให้ชมครับ ไอ้ลูกป๋อทำอะไรหรอก เดินดูเวทีเฉยไหมวันนี้เวทีจะเป็นธีม งานรำวงนะครับงานรำวงนะครับ อันนี้แขกรอแล้ว Sound check เสร็จมาเปลี่ยนชุดเตรียมเล่นหนึ่งทุ่มครับป่ะเอาเปลี่ยนชุดที่รถ แล้วเตรียมแสดงตอนหนึ่งทุ่มอ่าฮะ งอหล่อไหมครับทุกคน <laughs> ป่ะเตรียมตัว <laughs> บรรยากาศครึมๆ จะโดนฝนไหมเนี่ยอย่านี้ไม่ฝนนะ
ไข่ใช่ไหมไข่เป็นไข่แบบไข่ม้วนอะทำแบบไม่ปรุงเครื่องนะ ก็เป็นข้าวโอ๊ต
คุยเรื่องลดน้ำหนักกัน
คุยเรื่องลดน้ำ
คุยเรื่องลดน้ำหนัก
เผื่อเผื่อเผื่อจะผอมบ้าง
ได้ใช่ใช่วินัยอย่างเดียวเลย
ขอสูตร
เออจากร้อยยี่สิบโลอะฮะ
เก่งมากหนูก็เห็นรูปไงเลยถาม
เก่งมาก ต้องมีวินัยจริงๆ แอบถ่ายแอบถ่าย แอบถ่ายอีกทีหนึ่งแอบถ่ายซ้อนอีกทีหนึ่ง แอบถ่ายซ้อนอีกที อ่าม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 าหมู่ก่อนทำการแสดงครับผม ไอ้ลูกหมูก่อนทำการแสดงครับผม กินข้าวกินข้าวโอ้โห เลี้ยงดี งานนี้เลี้ยงดีงานนี้เลี้ยงดีข้าวไงดีเป็นไงพี่ไหมอร่อยไหม งานนี้เลี้ยงดีนะ
กินไม่อยู่เลยเนี่ย
งานนี้เลี้ยงดี
ลาดเลยเปล่าอาจารย์
นักร้องครับอร่อยไหม
ลาดเลย ยิ้มลาดเลย
เมื่อก่อนอร่อยไหมครับ เอานักร้องไม่กินข้าวอ่ะเลย
กินค่ะพอไม่
กลัวผอมกลัวอ้วนกลัวอ้วน
เอาไม่กินนะ
ได้สูตรน้องมา
ได้สื่อทำงานเลย บอกใครกินข้าวร้องเพลงไปจะได้เมียแก่ แก่ไหมแม่ อาจารย์ครับวันนี้ได้มาเล่นกับอาจารย์อาจารย์ชื่ออะไรครับ
หน่องหน่องจานหน่อง
อาจารย์หน่องนะครับปกติเล่นอยู่ไหนฮะอาจารย์
ผมเล่นทั่วไป
เล่นทั่วไปเล่นวาไรตี้ทั่วไปเนาะเรามีวงประจำไหมครับอาจารย์
วาไรตี้วาไรตี้ไม่ได้เล่น
ไม่เล่นเล่นส่วนใหญ่เป็น
เป็นย้อนยุคกับสากล
เป็นย้อนยุคย้อนยุคกับสากลอ๋อเล่นวงวาไรตี้นะไม่ได้มีงานประจำตามร้านไม่มีไม่มีปกติเล่นวงวงไหนอาจารย์หรือว่าเล่นทุกวงเลย
ตอนนี้เล่นอยู่วงยองฮิเป็นหลัก
อ๋อระยองฮิอ๋องานเยอะไหมอาจารย์ระยองฮิ
ไม่ค่อยมีวงใหม่เหมือนกัน
เอา วงใหม่เหมือนกันใช่ไหม <laughs> วันนี้ต้องฝากน้องปอด้วยนะครับผมว่าปอก็ย้อนยุคเนี่ยก็ยังไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่เพราะเด็กรุ่นใหม่นะอาจารย์เนาะ
ครับ
ไม่เหมือนเราที่แบบรุ่นเก่าย้อนยุคลำวงเราจะอันนี้กว่า <laughs> ครับผมขอบคุณครับอาจารย์ครับเดี๋ยวดูฝีมือกันวันนี้ <laughs> งานเริ่มต้น <laughs> ครับนัดคิวกับนักร้องกันนิดนึง <laughs> วันนี้นักร้องสวย
โอเค งั้นให้หนูพิมพ์ไปพี่พิมพ์ระบบ
อือ สวัสดีครับ
ดีค่ะ
วันนี้นักร้องรับเชิญชื่ออะไรครับผม
น้องปุ๋ยนะคะฝากไว้ด้วยนะคะ
นะครับ ฝากนะวันนี้มาร่วมงานกับนิลมังกรนะครับฝากไว้ด้วยนะครับ <laughs> ฮะจ้างได้จ้างได้ เอามาอยู่ด้วยก็ได้ <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ แดนเซอร์วันนี้อลังการครับกำลังแต่งตัวครับโอ้โหมีโชว์หัวด้วยยังสวย สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับชื่ออะไรคะชื่ออะไรคะ
ชื่อเบนค่ะ
อ่าแดนเซอร์จากไหนจ้าฝากงานหน่อย
แอล เอ็ม Dance ค่ะมาตาพุธระยอง
L แอล เอ็ม แดนมาตาพุทธนะครับสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะชื่ออะไรลูก
ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ
ชื่ออแอค่ะ
อ้อแอนะคะเอาฝากงานลูก
ฝาก แอล เอ็ม Dance ด้วยนะคะจ้างได้ค่ะ
แอล เอ็ม แดนนะคะ
เด้าดีเด้งดีนะคะ
เอ อนี่มันต้องอย่างนี้ <laughs> โอ้เลยลูก
สวัสดีค่ะ ออยนะคะ ชื่อน้องออยนะคะมาจาก
น้องออย
แอล เอ็ม Dance ระยอง
แอล เอ็ม แดนระยองแอลเอ็ม
ที่มาบตาพุดนะคะ
มาบตาพุธฝากงานนะคะจำได้โอ้เต้นเด้งดีมากทุกคนสวยมาก
จ้างงานได้นะคะ ใช่ค่ะเด้งเด้งดีเด้าดีทุกคนเลย
<laughs> ค่ะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
น้องอะไรจ๋า
ชื่อน้องลิลลี่ค่ะ
น้องเลลี่นะคะฝากงานลูก
อยู่วง แอล เอ็ม Dance ระยองมาบตาพุดนะคะ
แอลเอ็มแดน ระยองมาบตาพุธโอ้โหสนุกมากทีม
เต้นเก่งเต้นมัน
เต้นเก่งเต้นมาดูในไลฟ์ก็ได้มีโอ้โหสุดยอดมาก
แอลกอฮอล์ลงแล้ว เต็มที่ค่ะ
<laughs> เต็มที่มากค่ะค่ะขอบคุณลูก <laughs> ค่ะ ไม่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 โอ้โหโอ้โหเด็ดสุดกว่านี้ <laughs> มันจะออกได้ไหมลูกมันจะติดเหลืองไหมลูก <laughs> มันจะติดเหลืองไหมลูก <laughs> อ่า เอาว่าไงลูกชื่ออะไรลูกชื่ออะไรทางนี้ทางนี้ลูกนี่ลูก
น้องปูเป้นะคะ และติดตามนะ
โอ้คนนี้เด็ดจริงตัวนี้เด็ดจริง <laughs> เอาฝากงานลูกฝากงานฝากงานฝากงานลูก
ฝากงานด้วยนะคะ อาร์ เอ็ม Dance นะคะเอ็ม
เอาเอ็มเด็ด
พี Dance ค่ะจ้างได้นะคะ
โอ้โหเด็ด เด็ดมากยิ่งคนนี้ดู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 โอ้โหมันจะติดเหลืองไหมลูก <laughs> จะติดเหลืองไหมลูกมันจะออกได้ไหมลูกโอเคโอเคขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อน้องปิ่นค่ะ
น้องปิ่นนะคะจากไหนลูก
อ่า จาก แอล เอ็ม Dance ค่ะ
โอ้ยฝากงานเลยลูกฝากงานเลย
ฝากงานด้วยนะคะ ก็แดนลำวงหรือว่าจะเป็นชงเหล้าหรือลงร้านก็ติดต่อ
อ่ะ
แอล เอ็ม Dance ได้เลยค่ะ
โอ้โหครบวงจรครบวงจรน่ารักมากนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีครับลูกพี่หัวหน้าวงครับทีมอะไรนะครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ แอล เอ็ม แดนมาตาพุธระยองครับ
เอาเอ็นมันจะเป็นอาฝากงานเลยครับพี่ครับผม
ก็
สวยค่ะที่ใส่แว่นนะ
<laughs> เด็ดจริงๆคนนี้เด็ดจริงๆป่ะ
ที่จะพอนะคะว่าแอมแดนค่ะจ้างงานได้ค่ะเด็กฟังทุกคนค่ะ นี่หลับทุกงาน
ทำไมโดนลูกน้องเผาอย่างเงี้ยล่ะพ่อเอาฝากงานนิดนึงพ่อจ๋า
ก็ฝากฝากทีมงาน แอล เอ็ม แดนระยองมาตาพุธด้วยนะครับ
<laughs> ยังยังยังไม่เลิกนางยังไม่เลิก
ก็ แดนเซอร์รำวงแล้วก็โซโล่
ครับ
entertain ต่างๆนะ
ครับผม
แล้วก็โชว์ต่างๆก็ติดต่อได้นะครับ
ครับผมโอ้โหโอ้โหลูกเอ้ยลูกเอ้ย <laughs> เด็ดจริงๆอันนี้
ทุกรูปแบบ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีครับพี่พีชจบไปแล้วเป็นไงบ้างพี่งานวันนี้พี่
สนุกอยู่ครับ
สนุกนะเหมือนเดิมนะเหรอ
เหนื่อยครับ
ก็โอ้โหเราสี่ชั่วโมงตลอดเลยไม่เหนื่อยยังไงไหวอะ
เกือบตายครับ
นะ สไตล์ฮะถ้ามาราธอนต้อง นิลมังกรระยองครับฝากไว้เลย
ฝากไว้ด้วยครับ
ฝากไว้ด้วยครับผม พี่ไม้จบแล้วเป็นไงบ้างสี่ชั่วโมง
ครับ โอ้เหนื่อยมากเลยครับผม
เหนื่อยมากอะไรกันสี่ชั่วโมงเป็นปกติป่ะ <laughs> นิลมังกรมาราธอนมาราธอนต้อง
เออ
มาราธอนต้องนิลมังกร
มาทอนนี่
มาราธอนดิ
นี่นี่มังกรต้องมาทอนนี่
อ่าอ่าฝากวงฝากวงพี่ไม้ฝากวง
ครับอย่าลืมกดเข้าไปกดไลค์กดแชร์ที่เพจนะครับแล้วก็ฝากวงด้วยนะครับ
ครับผม ฝากวงฝากงานด้วยนะครับถ้าชอบแบบมาราธอนแบบมันสุดเหวี่ยงก็ต้องนี่แหละครับ
รับ ครับผม
นิลมังกรครับผม
นักดนตรีหน้าตาหล่อๆทั้งนั้นเลยนะ
นักดนตรีหล่อทุกคน
ยกเว้นยกเว้นมือกีตาร์นะมือกีตาร์ไม่ค่อยหล่อ
ยังมีเปต้าหล่อสุด
เบอร์
เอาเบอร์ติดต่อ
ศูนย์หกสามครับหนึ่งแปดเจ็ดสามหกหกเจ็ดครับ
อ่า อ่าครับผมหรือไม่ก็เพจอ่า
ถ้าอยากได้ ไอ ดี ไลน์ก็ก็ทักส่วนตัวมานะครับ
เอ๊ะนี่เหมือนจะไม่ใช่เรื่องงานละไม่ใช่เรื่องงานละเหมือนอะไรบางอย่างละ โอเค
โจโจ้โจโจ้วันนี้
เทนว่าไงลูกจบไปแล้ว
ไม่ชอบของแท้ว่ะโอ้โห
เป็นไง เหมือนเราเหมือนเดิมเรามาราธอนสี่ชั่วโมงตลอดแล้วเบรกแบกเบรกโอ้โหหนักๆเป็นไงลูก
ปวดแขนครับ
เป็นไง
มาเตลมาเตล
ไปนวดไหมไปนวดไหมเบิกเบิกเบิกนวดเบิกนวดไปด้วยเว้ยไปด้วยดิ
นวดพิเศษ
นวดพิเศษดิต้องพิเศษดินวดธรรมดามันจะหายได้ไงล่ะ เอาฝากวงฝากงานลูก
ฝากเพจนิลมังกรด้วยนะครับ
ครับผมครับผมครับผมเทนมือเบสครับสุดยอดครับวันนี้ขอบคุณครับ ทีมงานรูปหล่อคนนี้ขายหล่ออย่างเดียวเลย ชื่อลูก
ชื่อคิมครับ
อ่าครับผม
ครับ เก็บของอยู่ครับ
เป็นเก็บ เอาฝากวงสิเราฝากวง
ฝากนิลมังกรด้วยด้วยครับ
อ่ะครับผมฝากนิลมังกรด้วยนะครับสนุก
ครับผมมันสุด
มันสุดๆต้องฝากนะครับขอบคุณคร
ๆ คัรับ
บ โอเคครับวันนี้นักร้องรับเชิญมาร่วมงานกับนิลมังกรครับผม
ครับ
เป็นไงบ้างความรู้สึกครับ
อ่าสวัสดีก็โอเคครับผม
โอเคนะสนุกสนานดีเนาะ
สนุกสนานกันไปครับผม
โอเคปกติร้องที่ไหนครับประจำที่ไหน
ปกติ ทั่วไปครับตอนนี้
โอเค
รับฟรีแลนซ์ครับผม
ฝากงานได้
ฝากงานด้วยครับผมนะติดต่อได้ครับผมนี่ที่ Facebook เริ่มมันใหม่ครับผม
ครับผม ครับผม อ่าครับผมลองสนุกร้องมัน
ครับผมครับขอบคุณครับ
ฝากงานได้ครับวันนี้ร่วมกับนิลมังกรสวัสดีครับ
ครับ
นักร้องสาวสวยประจำวงนิลมังกรครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วเนี่ยอัดไปแล้วลูกความรู้สึกก่อนเลยวันนี้เป็นไง
โอ้โห เหนื่อยค่ะ
เหนื่อยนะมันไม่เหนื่อยไงไหวโอ้สี่ชั่วโมงตลอดเลยนิลมังกรไม่มีต่ำกว่าสี่ชั่วโมงเลย
สนุกสนุกด้วยค่ะใช่ แล้วก็มีพี่สาวสวยมาช่วยอีกหนึ่งคน
อ่าโชคดีโชคดีเดี๋ยวเดี๋ยวไปคุย
ปกติร้องคนเดียวค่ะจะตายนะคะร้องคนเดียว
พอดีคนร้องคนเดียว วันนี้มีคนช่วยวันนี้มีคนช่วย
ใช่ค่ะสนุกมากค่ะ
สนุกมากอือ
ก็ฝากวงนิลมังกรด้วยนะคะ
จ๋าฝากของตัวเองด้วย
ไปทั่วไปทั่วประเทศด้วยค่ะ
ทั่วประเทศเลยฝากของตัวเองด้วยของตัวเองเลยลูก
ใช่ ก็
รับงานนะคะ งานนอกก็รับค่ะ
ค่ะ
งานคอมก็รับค่ะ
ครับติดต่อที่ไหนลูกยังไงลูก
อ่า ติดต่อที่ Facebook ค่ะ พริกศิลปภาภาษาอังกฤษ
อ่า
P R I G ค่ะ
อ่า
เว้นวรรค S I R A P A P A R
อ่าอย่าลืมนะจ๊ะทุกคนครับขอบคุณครับ <laughs> เริ่มเลยครับสวัสดีครับ
ปุ๋ยนะคะ
ครับ
ฝากงานด้วยนะคะชื่อนันทิตาค่ะ
ครับ ครับ
คอมก็ได้สดก็ได้ค่ะ
ครับผมโอ้โห
ยังไงค่ะ
สนุกมาก
เสียงสนุกมาก
สนุกมากวันนี้
จนเสียงหายไปแล้ว
<laughs> วันนี้รับเชิญมาร่วมกันนินมังกรสนุกมาก
ค่ะขอบคุณที่เป็นส่วนหนึ่งในความสุขวันนี้
โอ้ย ยินดีครับแล้วก็ขอบคุณด้วยครับที่มาร่วมงานด้วยกันนะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าได้ร่วมงานกันอีกแล้วก็ฝากด้วยนะครับนักร้องสวยแล้วก็เก่งคนนี้นะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ <laughs> อ้าวนักร้องรูปหล่อของเราครับผมจบแล้วสี่ชั่วโมงลูกเหมือนเดิม
ครับสวัสดีครับผม โอ้โหเหนื่อยครับเหมือนเดิมเหมือนเดิมเลยครับ
เหนื่อยไหมเหนื่อยแต่สนุกนะ
สนุกครับผม
โอ้มาตรฐานเราอย่างเงี้ยทั้งสนุกทั้งยาวทั้งมาราธอนนะ
ครับผม
<laughs> รู้สึกไงบ้างครับ
ก็สนุกดีครับผมวันนี้
สนุกดีนะครับเอาฝากงานครับ
ลื่นดีครับ ฝากงานด้วยครับผมวงนิมังกรนะครับผมติดต่องานได้นะครับผมจะฝากเบอร์ไว้ข้างบนแล้วกัน
ครับผม ครับผม อ่ามีในเพจนี้มันก่อนเรียบร้อยฝากงานส่วนตัวหน่อยโอ้ยคนถามเยอะมากเพราะว่ารูปหล่ออ่ะเอางี้เลย
ครับผม ก็มีไปเล่นร้านครับผม
อ่า
เดี๋ยว ฝาก Facebook ไว้ด้วยข้างบนโอเคครับ
ได้ ได้ได้ได้ส่วนตัวครับผมขอบคุณครับครับผม <laughs> อะไรนะลูกไม่ได้ใส่เกงในเหรอจะดูได้ไหมเนี่ย <laughs> เช็คได้ไหม <laughs> เอาดูจริงเหรอไม่ดูเลย <laughs> โอเคโชคดีแล้วเจอกันสวัสดีครับบ๊ายบายลูกบ๊ายบาย โอเคจบไปแล้วครับวันนี้งานที่ทำมาอ่ะหมอลูกไงบ้างลูก
ขา
สี่ชั่วโมงเหมือนเดิม <laughs> ตอนนี้มังกรเนี่ยมาราธอนสี่ชั่วโมงเป็นไงบ้างลูกวันนี้รู้สึกไงบ้างครับ
ขานิ่ง
ฮะ
ขานิ่ง
เหนื่อยไหม
<laughs> เหนื่อยไหม
ไม่
เออสนุกไหม
ใจ
ได้อยู่นะไหวนะ
บอ
ไหว
ไหวอยู่แล้ว
บอ
<laughs> อ่ะฝากครับ
อ๋อมือคีย์บอร์ดได้
ฝากเพจป๋อมือคีย์บอร์ดนะ YouTube หน่วย X Japan จูระยองเดี๋ยวเราจะต่อท้ายด้วยคำว่าป๋อมือคีย์บอร์ดด้วยนะครับผมฝาก กด ติดตามเพจกดไลค์กดแชร์ฝากกด Subscribe YouTube ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ กล่าวคำว่า สวัสดีครับขอบคุณครับ
ราตรีสวัสดิ์ ราตรีสวัสดิ์สวัสดีค่ะราตรีสวัสดิ์ฝันดีทุกคนค่ะ
ราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับกลับบ้านครับแม่ขับรถเหมือนเดิม
แม่ขับรถเหมือนเดิม
<laughs> โอเคบาย
บาย
<laughs> บาย